สวัสดีท่านสมาชิกผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังนะครับ รายการ PU สัญจรเน็ตเวิร์ก นะครับสัญจรเพื่อการเกษตรวันนี้ผมอยู่กับคุณพี่
บุญช่วยกุดจอมครับ
บุญช่วยกุดจอม
ครับผม
นะครับ อยู่บ้าน
บ้านเลขที่137หมู่10แม่กาษาแม่สอดตาก
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ครับครับ
ครับเห็นบอกว่าปีนี้ข้าวดีมากเลยใช่ไหมครับพี่
ครับดีกว่าปีที่แล้วมาเยอะเลย
ดีกว่าปีที่แล้ว เพราะเนื่องจากว่าได้รับการแนะนำจากคุณ แขก
ครับพี่แขก
นะครับ คุณแขกว่าลองใช้ตัววัคซีนยูซูเปอร์ทู
ครับผม
กับตัวยูนาโนแคป
ครับ
ใช่ไหมครับ ที่เป็นแบบแคปซูลด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วปีนี้เป็นยังไงบ้างพี่ถ้าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วแล้วพี่เล่าให้ฟังหน่อยจากปีที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ ปีที่แล้ว ข้าวมันจะเหลืองครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ยาตัวนี้
ข้าวนี่เหลืองเลยใช่ไหมแล้วเห็นบอกว่าใช้ปุ๋ยเยอะด้วยปีที่แล้ว
ครับปุ๋ยประมาณ17ไร่ประมาณ20กว่าถุงครับ
โอ้จากปีที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วปีนี้เป็นยังไงพี่เหลือประมาณเท่าไหร่
ครับปีนี้ผมลงไป2 ครั้งครั้งละ5 ถุง
แสดงว่า17ไร่นี่ใช้ปุ๋ยเคมีไปแค่10ลูก
10ครับ10
โอ้โหประหยัดลงมากเลยนะปีนี้ครับ แล้วก็ตั้งแต่ปลูกมาตั้งแต่เล็กมาเนี่ยพี่เอาไปพ่นกี่รอบพี่ตอนเอาไปพ่น
สองรอบครับ
2รอบรอบแรกนี่พ่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ก็หลังปักดำ7 วันครับ
หลังปากดำได้7วัน เอาไปฉีด1ครั้ง ครับ แล้วก็เห็นว่าพอหลังฉีดไปแล้วประมาณกี่วันนะ3วันถึง7วันใช่ไหม เขียว
ครับผม
ครับ
ตั้งแต่ปลูกขึ้นมาเลยเพราะว่าได้ มันห่างกว่าปีที่แล้วไปเยอะเลยปีที่แล้วมันจะออกเหลืองๆครับ
ครับ ปีที่แล้วนี่เหลืองเลยนะ เหลืองมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าพอหลังจากที่เราเอาตัว วัคซีนยูซุปเปอร์ทูตาแลคคูนกับตัว ยูนาโนแคป นะครับแบบแคปซูลมาทดลองใช้ ไปแล้วเนี่ยทั้งหมด17ไร่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเห็นบอกว่าใช้ไป2ครั้งใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช้ฉีดพ่นไป2ครั้งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนะครับ
ครับครับ
แล้วก็รอบนี้ก็กะว่าจะเอามาฉีดในช่วงที่กำลังจะเอารวงอีกทีหนึ่ง
ครับคิดว่าอีกประมาณ2 หรือ 3 วันเนี่ยจะเอามาพ่นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
ดูน้ำหนักมันอาจจะเพิ่มมาหน่อยดูมันดูเขียวดี
แต่ดูยอดธงของข้าวนี่ตั้งเขียวงามเลยนะครับนะ
ครับ
ฮะ เขียวงามถ้าแปลงอื่นเนี่ยกระใบถือว่ามันโดนเชื้อราไปบ้างนะครับ
ครับผม
นะฮะถ้าเป็นแปลงอื่น นะครับปีนี้ถือว่าประหยัดมากเนี่ยยังไงก็ฝากถึงเกษตรกรผู้ชมรายการของเรานิดนึงครับ
ครับยังไงก็ขอฝากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ก็ลองหันมาใช้วัคซีนตัวนี้ดูนะครับ ผมว่าผมดูแล้วมันดีกว่าปีที่แล้วไปเยอะเลยครับ เพราะมันเขียวดีหลังจากปักดำแล้ว7 วันผมพ่นแล้วก็จากนั้นแล้วก็ประมาณสักเดือนหนึ่งผมพ่นอีกที จนถึงวันนี้ครับข้าวยังเขียวเหมือนเดิมอยู่ครับ
ข้าวยังเขียวเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แสดงว่ามันลดต้นทุนปุ๋ยเคมีอัตโนมัติเลยว่างั้นเถอะ
ครับผม
นะครับ เพราะเนื่องจากว่าความสมบูรณ์ของพืชเนี่ยเขาจะเป็นตัวบอกเราอยู่ใช่ไหมครับว่า
ครับครับ
เขายังมีอาหารเหลือเฟือในการกินของเขา นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอฝากเกษตรกรนะครับ ผู้รับชมแล้วก็รับฟังรายการ PU สัญจรเพื่อการเกษตร นะครับ ว่าวัคซีนยูซูเปอร์ทูของเราเนี่ยนะครับ1ขวดเนี่ยฉีดพ่นได้ยังไม่หมดเลยเห็นว่าไง ตัวชนิดน้ำหมดได้ยังครับ
ครับครับหนึ่งขวดมันจะได้อยู่100 ถังพอดีครับ
โอ้100ถังนะครับ
ผม มันจะมีอยู่3แปลงผม มันรวมทั้งหมดมี40กว่าไร่ครับ
อ๋อ40กว่าไร่นะครับ
ครับ
ก็ถือว่า
น้อยมาก
ในปีนี้ก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะ
ครับ
ครับ เฉพาะ17ไร่เนี่ยลงทุนไปแค่ปุ๋ยเคมีแค่10ลูกนะครับ แล้วก็ใช้ตัววัคซีนเรา1ชุดนี้ก็ยังไม่หมดเลยนะ
ยังครับผมไป
ยังเหลืออยู่เลย
พ่นนั่นอีกเนาะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเอาไปใช้หลายแปลงมาก วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่มากครับที่ให้ธรรมทานแก่เกษตรกร นะครับ ในภาคการเกษตรของเรานะครับ วันนี้ทางบริษัท PU ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่อบต.เป็นอย่างสูงที่ให้ ความรู้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของข้าว ในปีนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ